โอเคนะวันนี้ผมก็มีแอปหาเงินเข้า True Money Wallet มาใหม่นะครับ เพียงแค่เราเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้เนาะตรงนี้จำนวนก้าวก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ เราเดินไปไหนนะครับตอนนี้เราก็โทรศัพท์ไปด้วยเนาะจำนวนก้าวก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ แอปนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถอนเงินได้จริงนะครับตั้งแต่ สิบ บาทนะครับจนถึง ห้าร้อย บาทต่อวันที่เราถอนได้เลยเนาะ นี่คือประวัติการถอนของผมทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเยอะมากนะนี่คือประวัติการถอนของผมทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็น สิบ บาท หนึ่งร้อย สองร้อย นะครับ ห้าร้อย ผมก็ถอนมาเนาะจากแอปนี้นะค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนาะ ก็ได้รับเงินมาทุกครั้งเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับยังไม่มีแอปพลิเคชันเนี่ยตัวนี้ก็สามารถที่จะทำการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งได้ตามผมเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ตรงคำว่าลิงก์โหลดเนาะกดเข้ามานะครับก็จะเจอคำว่าช่วยและรับเงินนะ กดเข้าไปหนึ่งทีเลยนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาหน้าต่างเมนูการดาวน์โหลดนะครับ เราก็ติดตั้งในสองตัวแอปอะไรให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จนะครับก็กดเปิดที่ตัวแอปได้เลยเนาะ โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆกดเข้ามาหน้าแรกนะครับ กดเข้ามาตรงคำว่าของฉันมุมขวาล่างเนาะกดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่เนี่ยก็อย่าลืมทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gmail หรือว่า Facebook เนาะเพื่อนๆสะดวกอันไหนนะครับ ก็เลือกลงทะเบียนด้วยนั้นไปนะครับ ลงทะเบียนเสร็จนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่า ก็จะมีคำว่ากรอกรหัสเชิญนะครับตัวนี้นะครับกดเข้าไปหนึ่งทีเนาะ แล้วตัวนี้นะเพื่อนๆใส่ตามผมได้เลยเนาะ สามห้าหนึ่งห้าสองเก้านะครับ จากนั้นก็กดส่งเนาะการที่เราส่งนะครับก็จะได้รับ ห้าพัน เหรียญนะครับฟรีๆเลยเนาะกดส่งไปนะครับ จากนั้นนะครับตรงยอดเหรียญตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับในสองวิธีการทำงานนะครับ แล้วก็วิธีการหาเงินจากแอปนี้นะว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็สามารถแลกเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งต้องบอกว่าแอปนี้นะครับผมก็ถอนมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็หลายครั้งแล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็น สิบ บาท หนึ่งร้อยนะครับ สองร้อยนะครับ ห้าร้อย บาทผมก็ถอนมาเนาะก็คือถอนแล้วก็ได้รับเงินมาทุกครั้งเลยนะครับ ที่กดถอนเนาะเงินเข้าไวมากเลยนะครับโอเคนะครับในสองวิธีการหาแต้มนะครับของแอปนี้นะครับเพื่อที่จะนำแต้มตัวนี้ไปแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet เนาะ เอาวิธีการหาแต้มนะครับหน้าแรกนะครับก็จะเป็นในสองจำนวนก้าวที่เราเดินนะครับหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ อยากให้จำนวนก้าวตัวนี้เพิ่มนะครับเราจะเขย่าโทรศัพท์หรือว่าจะเดินไปเรื่อยๆก็ได้นะครับตัวนี้จำนวนก้าวก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะจากนั้นนะครับเราสามารถกดรับเหรียญด้านบนได้เนาะกดรับได้รัวๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะโอเคนะครับก็สามารถที่จะรับได้รัวๆเลยนะครับรับเสร็จนะครับเราสามารถที่จะกดดูโฆษณาก็ได้นะครับเพื่อจะได้รับเหรียญเพิ่มเนาะการทำงานการหาแต้มประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับในสองการหาแต้มหน้าแรกก็จะประมาณนี้เนาะเลื่อนลงมาสักเล็กน้อยนะครับก็จะมีภารกิจต่างๆให้เราทำนะครับตรงนี้สามารถทำได้หมดเลยเนาะการทำแต่ละภารกิจนะครับก็จะได้รับเพชรได้รับเหรียญด้วยเนาะเพื่อนๆสามารถที่จะอ่านแล้วก็กดไปทำภารกิจได้นะครับตัวนี้หากทำสำเร็จก็จะได้รับตามที่เขาบอกเลยเนาะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นสองวิธีการทำเนาะแล้วถ้าเกิดเราได้เหรียญนะครับมากพอที่จะถอนนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมมีอยู่หนึ่งล้านสองแสนเหรียญนะครับก็ตีเงินประมาณหนึ่งร้อยบาทเนาะเราสามารถที่จะไปทำการถอนได้นะครับ โดยกดเข้ามาตรงคำว่าของฉันมุมขวาล่างเนาะ กดเข้าไปนะครับก็จะมี ตรงคำว่าถอนเงินเนาะกดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะถอนขั้นต่ำนะครับอยู่ที่สิบ บาทเนาะ แล้วก็การถอนนะครับต้องบอกก่อนนะว่าต้องใช้เพชรด้วยนะครับเป็นสองการแรกเนาะซึ่งตอนนี้ผมมีศูนย์เพชรนะครับ ในสองการถอนนะครับไม่ว่าจะเป็น สิบ บาทนะครับหรือว่า ห้าร้อย บาทเนี่ยตรงนี้จะใช้เพชรในสองการแลกด้วยนะครับตัวนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการหาเพชรนะครับผมอยากให้เพื่อนๆฟังรายละเอียดด้วยนะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการหานะครับว่าจะหายังไงให้ได้เยอะๆนะครับเพื่อที่จะนำมาแลกเป็นเงินเนาะหรือว่ามาแลกเงินนั่นแหละนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดผมจะแลกเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยบาทเนาะโดยใช้หกร้อยเพชรนะครับแล้ววิธีการหาเพชรหายังไงนะครับ กดเข้ามาหน้าแรกนะครับตรงหน้าแรกเนี่ยเราสามารถทำได้ เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินรายวันเนาะตัวนี้เนาะ การเช็คอินนะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับก็จะมีเหรียญมีเพชร ที่เราจะได้รับฟรีๆเนาะจากการเช็คอินนะครับกดเช็คอินแล้วก็ดูโฆษณาไปเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีที่สองนะครับที่จะได้เพชรเยอะๆแน่นอนนะครับก็คือตรงนี้เนาะเพื่อมันจะสังเกตเห็นตัวนี้นะครับกดเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็ จะเป็นในสองการชวนเนาะวิธีการชวนนะครับก็คือเราสามารถที่จะกดกำลังถอนตัวนี้เนาะแล้วก็เราก็สามารถกดคัดลอกลิงก์นะครับแล้วก็นำลิงก์ที่เราคัดลอกเนี่ย ไปส่งตามกลุ่มเฟซกลุ่ม ไลน์ หรือว่า message อะไรต่างๆสามารถส่งไปได้นะครับหากมีเพื่อนกดเข้ามาที่ลิงก์เราหรือว่าทำการดาวน์โหลดผ่านลิงก์เรานะครับเราก็จะได้รับจำนวนหนึ่งสิทธิ์เนาะแล้วเราก็มาหมุนตัวนี้นะครับหมุนให้มันได้ หมุนไปเรื่อยนะครับจนเหลือศูนย์นะตัวนี้ก็จะได้รับทันทีนะคือห้าร้อยเพชรเนาะก็จะประมาณนี้นะครับในสองวิธีการรับเพชรตรงนี้ห้าร้อยเพชรต่อวันเลยเนาะวิธีการหาเพชรนะครับในขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือตรงหน้าแรกเนาะสามารถที่จะทำภารกิจได้ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับก็จะมีเหรียญมีเพชรด้วยนะครับที่เราสามารถที่จะ ทำแล้วก็รับได้นะครับในแต่ละวันเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเราสามารถทำได้ทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็วิธีการหาเพชรสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะแนะนำแล้วก็เป็นขั้นตอนที่ ได้จริงได้ไวนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะไปทำมันได้เนาะก็คือเลื่อนลงมาจนสุดเลยนะก็จะเห็นตรงคำว่าชวนเพื่อนเนาะกดเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดนะครับที่เราสามารถที่จะชวนเพื่อนนะครับแล้วก็ได้รับเพชรจากเพื่อนเนาะวิธีการชวนนะครับเราสามารถที่จะกดเชิญทันทีได้เลยเนาะกดเชิญนะครับก็จะมีให้เราคัดลอกเนื้อหาเนาะเรากดคัดลอกไปนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราคัดลอกลิงก์เสร็จนะครับเราก็สามารถที่จะแชร์ไปตามกลุ่มอะไรต่างๆก็ได้นะครับหากมีเพื่อนสนใจหรือว่ามีใครที่กดเข้ามาผ่านลิงก์เรานะครับแล้วดาวน์โหลดผ่านลิงก์เราเนี่ย ก็จะ มีโอกาสที่จะได้รับเพชรนะก็วิธีการนะครับหรือว่า ในสอง ขั้นตอนนะครับในสองขั้นตอนที่เราจะได้รับเพชรเนี่ยก็จะมีตรงหน้าจอนี้เลยนะ ก็ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะอย่างเช่นอันแรกนะครับหากเพื่อนติดตั้งนะครับเราก็ได้รับทันทีก็คือหนึ่งบาทเนาะ แล้วหากเพื่อนรับชมนะครับวิดีโอสิบ วิดีโอนะภายในวันที่ลงทะเบียนเนี่ยก็คือภายในวันที่ดาวน์โหลดเนี่ยเราก็ได้รับอีก ประมาณ ศูนย์จุดหกศูนย์ บาทเนาะ แล้วตัวนี้เป็นกิจกรรมพิเศษนะครับที่เราจะได้รับเนาะตัวนี้ก็บวกเข้ามาเยอะแยะเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้ที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็คือวันที่ เพื่อนลงทะเบียนนะครับแล้วเดินไปประมาณ สองพันเก้าร้อย เนาะก็จะได้รับทันทีนะครับก็คือห้าสิบเพชรเนาะต่อการเชิญเพื่อนแค่หนึ่งคนเองนะครับก็ได้รับทันทีเลยเนาะก็คือคนละห้าสิบเพชรห้าสิบเพชรเนาะ ตัวนี้สำหรับใครที่เป็นสายชวนเนี่ยผมก็แนะนำเลยนะเพราะว่า มันชวนง่ายนะครับแล้วก็ได้รับเพชรจริงๆแน่นอนเนาะ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเพื่อนเดินติดต่อกันสามวันเนี่ยก็จะได้รับประมาณสองบาทเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการเช็คอินติดต่อกันนะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะเป็นสองรายละเอียดที่เราจะได้รับแต้มหรือว่าได้รับเพชรได้รับเหรียญเนาะ การชวนหนึ่งคนเนี่ยสามารถที่จะได้รับสูงสุดก็คือยี่สิบสองบาทเลยนะก็คือเยอะมากนะครับซึ่งตอนนี้ผมเชิญไปประมาณ สองพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด คนนะครับก็ เป็นเงินก็ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับที่ผมถอนไปจากแอปนี้แล้วเนาะเพราะงั้นนะครับแอปนี้ยังถอนได้แล้วก็เล่นได้ปกตินะครับการทำงานการเล่นก็คือค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยเนาะก็คือใครที่เป็นสายชวนอาจจะได้เปรียบหน่อยนะครับแต่ว่าใครที่เป็นสายฟรีก็ ทำตามที่ผมบอกได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำภารกิจหน้าแรกหรือว่าทำ ภารกิจรายวันเช็คอินอะไรต่างๆนะครับตัวนี้ก็สามารถได้รับเพชรเช่นกันเนาะสายฟรีถอนได้แน่นอนเนาะโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในสองคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดใครที่ดูอยู่นะครับแล้วอยากจะได้รับเงินฟรีนะครับห้าร้อยบาทเข้า True Money Wallet ก็ลองทำตามได้เลยนะครับในคลิปนี้เนาะโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับเจอกัน